คำพูดมีพลังมากกว่าที่เราคิด มันสามารถสร้างความสุข ให้กำลังใจ หรือแม้กระทั่งสร้างความเข้าใจผิดได้ คำพูดที่สร้างเสน่ห์ไม่ได้หมายถึงคำสวยหรูหรือสรรพคุณเกินจริง แต่คือคำพูดที่มาจากความจริงใจ มีความสุภาพ และใส่ใจผู้ฟัง เวลาพูดกับคนอื่น ลองสังเกตน้ำเสียง แววตา และความตั้งใจ เพียงแค่คำชมเล็กๆ หรือการถามไถ่ด้วยใจจริง สามารถทำให้คนรอบข้างรู้สึกอุ่นใจ และเปิดใจให้เราได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใด เสน่ห์ของคำพูดเกิดจากความมีสติ รู้ว่าคำพูดใดควรพูด และคำพูดใดควรเก็บไว้ เมื่อเราพูดด้วยความจริงใจและเข้าใจคนฟัง แล้วจะรู้สึกใกล้ชิด เสน่ห์ไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะใคร แต่คือการเชื่อมโยงหัวใจให้คนรอบตัวประทับใจอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะคำพูดที่สร้างจากความดีและเมตตา จะทำให้ความสัมพันธ์ยาวนาน และตัวเราเองมีความสุขในทุกบทสนทนา